สวัสดีครับ พบกับเพจ3117 ครับ ก็ EP นี้ก็ยังอยู่ในซีรีส์ของกระท่อมน้อยนะครับ ส่วนหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำนะครับในการจัดหน้ากระดาษนะครับ ก็คือทำในส่วนของ สารบัญแบบหลังจากที่เราได้โมเดลทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็ต้องเอาโมเดลทั้งหมดเนี่ยมาจัดวิวแล้วก็ เอามาใส่ในหน้ากระดาษนะครับก็อาจจะเป็นแปลนชั้นหนึ่งแปลน หลังคานะแปลนงานโครงสร้าง แบบขยายหน้าตัดคานเสาอะไรต่างๆเนี่ย ก็มาจัดเรียงสารบัญนะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งเทคนิคการทำสารบัญเนี่ย ก็ทำได้ง่ายๆเดี๋ยวก็มาที่ ในส่วนของชีตนะครับ แล้วก็กด new sheet นะครับ เลือกในส่วนของ กระดาษนะครับที่ต้องการ ตอนนี้ผมใช้ชื่อกระดาษว่า 317 A3 metric นะครับ ตัวนี้ผมก็โอเคเข้ามา ผมก็ได้หน้ากระดาษว่างๆมาหนึ่งหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ rename มันผมให้เป็นตัว number เป็น 00 นะครับ แล้วก็ขีด 01 ก็คือเป็น สารบัญแบบนะครับ และสัญลักษณ์ประกอบแบบ โอเค เมื่อเราโอเคกดโอเคปั๊บนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ มันก็จะ ขึ้นตัวชื่อให้เรา ชื่อมันอาจจะยาวไปนิดนึง เราก็อาจจะต้องมา แก้ไข เพราะว่า ตัวฟอนต์มันตั้งไว้อาจจะต้องกลับไปแก้ใน ตัวของ Title Head นะครับ Title Box ตัวนี้ให้ฟอนต์มันเล็กลงนิดนึง สำหรับตัวนี้มันตั้งไว้ที่ 3 มิลนะ ตั้งไว้ที่สัก 2.5 โอเคลุยตัวโปรเจกต์ครับ โอ้ไรทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็จะเล็กลง โอเค อยู่ในกรอบละ ทีนี้พอได้อย่างนี้เสร็จ เราก็ต้องเอาตัวสารบัญแบบนะครับ ตรงนี้ส่วนนี้ ก็จะต้องวางในส่วนของสารบัญแบบ ส่วนนี้ก็ทำเป็น สัญลักษณ์ประกอบแบบ แต่ว่า ใน EP นี้จะมาแนะนำในส่วนของทำ สารบัญแบบล้วนๆนะครับ จะดูเห็นว่าในส่วนนี้ ผมจัดในส่วนของ กลุ่มแบบ Architect นะครับ แบบไฟฟ้า แบบโครงสร้าง แล้วก็แบบสุขาภิบาลไว้แล้วนะครับ ก็คือ ทำชีตไว้รอละ ก็เดี๋ยวเอาแค่ชีตนี้ มาทำสารบัญแบบยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นให้เรามาที่ Schedule นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกที่ New Sheet List นะครับตัวนี้ สิ่งที่เราต้องการก็คืออันแรกก่อนก็คือ Sheet Number นะครับ เอาเข้ามาไว้ในส่วนของ Schedule Field นะครับ แล้วก็ Sheet Name โอเคนะครับ แค่นี้แค่ 2 เรื่องที่เราต้องการ ก็ กดโอเคมาก่อนแล้วกันครับ เพื่อจะเห็นตารางนี้นะครับ เมื่อเราได้ตารางมันนี้มันก็จะเรียง S ตัวนี้ให้เราเลยนะครับโอเค ทีนี้เราก็จะมาจัดหน้ากระดาษตัวนี้นะครับผมก็ ขอเปลี่ยนฟอนต์นี้ก่อนแล้วกันนะครับเป็น ใบจามจุรีตัวนี้นะ S บนก็เป็นแค่3มิล โอเคนี่ครับ sheet list ก็ ขอแก้หน่อยเป็น สารบัญ แบบนะครับ โอเคนะครับอ่ะ ต่อมาใส่สีก็ได้ครับลองใส่สีเดิมนี่เป็น shading นะครับ สีมันก็อาจจะมีสีแบบ สดๆมากแล้วก็เลือกอาจจะเป็นสัก สีเขียวประมาณนี้นะแล้วก็ลดลงอีกหน่อยนึง ประมาณนี้โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะใส่สีให้มัน ใส่ให้เสร็จเลยครับ ขออีกสีแล้วกันเพื่อให้รู้ว่ามันสามารถใส่สีได้ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนฟอนต์กลุ่มนี้นะเป็นฟอนต์ใหม่ก็คือ ฟอนต์ที่ใช้บ่อยๆตัวนี้แล้วก็ไซส์สัก 1.5 โอเคนะครับ เราก็ได้รายการประกอบแบบมาทั้งหมด ตัวนี้แล้วก็ ไอ้ blank ว่างๆตรงนี้นะครับเราอยากจะเอาออกก็ ให้มาตรง Appearance ตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรง Blank Row Refor Data เนี่ยตรงนี้ให้เอาออกเช็คออกนะครับแล้วก็กดโอเค มันก็จะ blank ว่างให้เรา ทีนี้เดี๋ยวผมลอง เบื้องต้นก่อนขอโยน ตัว สารบัญแบบเมื่อกี้ลงมาในตารางนี้ดูก่อนนะครับ โอเคเราก็ได้เป็น สารบัญแบบนี้นะไซส์ก็ 1.5 เราสามารถขยับได้แบบ Excel เลยนะแบบนี้ นะครับอ่ะทีนี้ถ้าเกิดเราอย่างนี้มันก็จะเรียงไม่เรียงตามที่เราต้องการนะครับ ก็ให้เรามาที่ในส่วนของ schedule ใหม่นะครับตัวนี้ ให้เราปรับ ในส่วนของ sorting นะครับ อันแรกก็คือให้ปรับเรียงตาม sheet number นะครับแล้วก็ ตรงนี้เรากดโอเคดูก่อนนะครับ โอเคมันก็จะเรียง A นะครับ E S แล้วก็ S N ให้เรานะครับตามนี้ อันนี้เรียงตามนะครับ A 0 0 0 1 0 2 0 3 แล้วก็ E 0 0 0 1 นะครับแล้วก็ S 0 0 S 0 1 S 0 2 S N 0 0 S N 0 1 S N 0 2 โอเค เรียงตามแล้วทีนี้เราต้องการ จะแยกสารบัญออกจากกันนะครับอาจจะอันนี้เราจะเขียนว่า rename อีกทีนึง หัวบน rename รายการประกอบแบบสถาปัตย์นะครับโอเคแยกโค้ออกจากกัน โอเคแบบนี้ แรกนะครับทีนี้เราต้องการแยกโครงสร้างออกนะครับ วิธีการแยกเนี่ย ก็เดี๋ยวดูที่หน้านี้ก่อนนะครับอันนี้เราเรียง A E S N S N ให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่เราต้องการแยกมันออกจากกัน เอา A กับทั้งหมดเนี่ยแยกเป็น4กลุ่มนะครับสถาปัตย์อันนี้ก็ <coughs> มาที่สถาปัตย์นะตรงนี้เดี๋ยวขอ resize นิดนึง จาก 10 เหลือ 8 อย่างเงี้ย โอเคเรามาดูที่ ตารางนี้ก็จะเล็กลงหน่อยนะครับ Sheet number sheet name ก็เอาตามนี้เลยนะครับ มาในส่วนของสารบัญแบบสถาปัตย์ให้เราเลือกตรงนี้นะครับคลิกขวาแล้วก็ duplicate view นะแล้วก็ duplicate โอเคแค่ตรงนี้นะครับ rename โอเค เป็น แบบ สารบัญแบบ วิศวกรรมโครงสร้าง โอเคครับเมื่อกี้จริงๆแล้วในส่วนของแบบสถาปัตย์เนี่ย ตรงนี้ให้เรามาที่ กลับมาที่แบบสถาปัตย์ก่อนนะครับให้เราฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์เสร็จเนี่ยให้เราเลือก sheet number นะครับแล้วก็ให้กด ตรงนี้ครับ ให้เลือก contain นะครับแล้วก็พิมพ์ A ลงไป โอเคไอ้โชว์เฉพาะที่เป็น A กดโอเคครับก็จะมีแต่ A นะครับ แล้วมาดูในส่วนของ สารบัญนะครับก็จะมี A มาอย่างนี้นะครับอันนี้ขอปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็นี้สารบัญแบบสถาปัตย์นะครับเราเคยเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ปิดไป มาในส่วนของโครงสร้างนะครับ โครงสร้างนะครับเราต้องการแค่ S อย่างเดียว ก็มาที่ฟิลเตอร์ครับ แล้วก็นี่ก็เหมือนกันนะ sheet number contain นะครับแล้วก็กด S นะครับ โอเคพอจะมี ต้องเป็น S ขีดนะเพราะว่าจะมีคำว่า N ตามมาด้วย ฟิลเตอร์นะครับ ก็ใส่ขีดไปนิดนึง โอเคก็จะเป็นอย่างนี้ให้เรานะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้นะ ตัวตะกี้ สารบัญวิศวกรรมโครงสร้าง โยนเข้ามานะครับ ก็วันนี้ขออภัยนิดนึงครับพอดีไม่ค่อยสบายแต่ว่า มีคน ถามเรื่องตัวการจัด ชีตทำสารบัญมา ค่อนข้างจะเยอะก็ตั้งใจ จะทำให้นะครับแล้วก็ ต่อจากนั้นเรามาก็ duplicate ที duplicate ตัวนี้นะ duplicate view นะครับอีกเรื่องทีหนึ่งก็ได้ตัวนี้มาเราก็ฟิลเตอร์เหมือนเดิมครับเปลี่ยนจาก S เป็น เอา EE ก่อนแล้วกันนะ โอเคก็ได้ EE เข้ามาแล้วก็กลับมาที่หน้าสารบัญแบบเหมือนเดิม โยนตัวนี้ครับ rename เป็นแบบ สารบัญแบบนะครับ วิศวกรรม ไฟฟ้า โอเค แล้วก็โยนนี้เข้ามา จัดวางให้มันเท่ากันนะครับ แล้วสุดท้ายต่อด้วย duplicate อีกทีครับ rename ครับ เป็นแบบวิศวกรรม จริงๆก็สถาบันแบบ สุขาภิบาลก็ได้ โอเค ฟิลเตอร์ครับตรงนี้ แล้วก็ตามด้วย S S N เลยครับ โอเคครับได้ละ ก็เอาตัวนี้โยนเข้ามาในส่วนของ สารบัญ โอเคนะครับเราก็จัดรูปแบบ ให้มันสวยงาม โอเคไหม เราก็ได้สารบัญแบบมาทั้งหมดเมื่อไหร่ที่ มันมีการ แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะ มีให้เราเดี๋ยวผม ขอแทรกตัวนี้ดูอันหนึ่งนะ S02-03 แบบขยายอื่นๆอย่างเนี้ยนะครับก็ กด new ครับ แล้วก็ new sheet โอเคนะครับแล้วตัวใหม่เราก็ rename นะครับตัวนี้ เป็น S-0 02-03 นะครับโอเคให้ชื่อว่า แบบ ขยายอื่นๆแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูในส่วนของสารบัญแบบเห็นไหมก็จะมีแทรกมาให้เราตรงนี้เลยนะครับ ถ้าผมอยากจะแทรกตรงนี้นะแบบ ในส่วนของแปลนเนี่ยไม่รู้แปลนอะไรแทรกเข้าไปตรงนี้ อีกแปลนหนึ่งก็ตรงนี้เป็น S01-03 เนี่ยมันก็จะแทรกนี้เราเลยนะครับ ก็ เป็นการจัดชีตแบบนี้มันจะทำให้เราแก้ไขงานง่าย เดี๋ยวก็เราแทรกที new sheet นะครับ แล้วก็ โอเค เราแก้นี้ครับ rename นะครับเป็น S จะแทรกตรงหลังแปลนเนาะ หลังแปลนโครงสร้างหลังคาตรงนี้ ก็เป็น S S01-0 ต่อจากอันนี้ต่อจากตัวแปลนโครงสร้างหลังคา โอเค ก็ตั้งชื่อแล้วกันสมมุติว่าเป็นแปลน อื่นๆนะครับแบบนี้ดูว่ามันจะแทรกไหนเรานะครับ โอเคมันจะแทรกนี้แล้วจะมาดูสารบัญแบบ นะครับมันก็จะแทรกตรงนี้เรานะครับเห็นไหม เรามาดูที่ หน้าชีตนะครับ นี่แบบขยายอื่นๆนะครับก็ ตัวนี้ก็อาจจะโดนแทรกก็ขยับให้มันแค่นี้เองนะครับมันก็จะลดเวลาในการแทรกแบบอะไรง่ายขึ้นนะครับในการจัด เรียงแบบนี้เวลาแทรกระหว่างทางมันก็อาจจะไม่ต้อง มาแก้ไขตัวอื่นนะแก้ไขเฉพาะตัวนั้นนะครับตัวเดียวโอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ในการจัดชีตทำสารบัญแบบ แล้วก็การ แทรกชีตต่างๆนะครับ ก็ คิดว่าคงจะมีประโยชน์ แล้วก็เดี๋ยว EP อื่นๆก็จะมาสอนวิธีการทำ รายการในแต่ละชีตนะครับ ก็จะพยายามทยอยทำไป เรื่อยๆ เป็นพื้นฐานเป็น basic ให้สำหรับ คนที่เริ่มจับใหม่นะครับ จะได้มีแนวทางในการพัฒนา skill ตัวเองนะครับ โอเค คลิปนี้คลิปแค่นี้ครับ ก็ง่ายๆกับ 3117 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ